สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A LO TEST นะครับ EP นี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง ไม้ก๊องนะครับนะไม้ก๊องคืออะไรนะครับ หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ แต่หลายๆท่านก็อาจจะรู้นะครับ ไม้ก๊องนะครับคืออุปกรณ์นะครับที่ใช้ลงโทษนะครับนะนักโทษในเรือนจำนะครับ นะ อุปกรณ์นะครับนะหรือว่าอาวุธคู่กายของ เจ้าหน้าที่นะครับนะ นั่นก็คือ กระบองนะครับ กระบองนะครับ เหมือนกระบองยามเหมือนกระบองที่ตำรวจใช้ พกพานี่แหละครับนะเหมือนกันนะครับ กระบองที่สห นะครับนะใช้เวลาไปคุมงานหรือว่าไป มีงาน ที่มีสหมีอะไรเราจะเห็นสหถือกระบองนะครับ ลักษณะกระบองก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับนะ นั่นก็คืออาวุธประจำกายของ เจ้าหน้าที่ในเรือนจำนะครับนะ ทีนี้มันมีอุปกรณ์หนึ่งนะครับ ที่ ในเรือนจำเขาเรียกว่าไม้ก๊องนะครับนะหรือว่าไอ้ก๊องนะครับนะแล้วแต่นะครับบางที่ก็เรียกก๊องเฉยๆนะครับนะไม้ก๊องไอ้ก๊องก็แล้วแต่นะครับ อุปกรณ์นี้นะครับใช้ในการลงโทษนะครับนะลงโทษนักโทษนะครับนะด้วยการตีนะครับนะ คือถ้าถามว่าอุปกรณ์นี้นะครับผมมองว่าในความรู้สึกผมนะมันคือ การลงโทษนะครับก่อนที่จะไปถึงขั้นในการ ขังเดี่ยวนะครับหรือว่าขึ้นซอยนะครับนะแยกไปขังเดี่ยว นะ คือมันยังไม่ถึงขนาดที่ต้องแยกไปขังเดี่ยวนะครับมันจะเป็นการลงโทษที่รองมาจากการขังเดี่ยวนะครับความร้ายแรงอาจจะไม่ถึงต้องขังเดี่ยวนะครับนะก็ใช้วิธีการตี นะลงโทษด้วยการตีแทนนะครับนะ การตีนะครับต้องบอกก่อนนะครับนะเดี๋ยวหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเข้าไปในเรือนจำทำผิดต้องโดนตีทำผิดต้องโดนลงโทษไม่ใช่นะครับนะ การตีกันนะครับนะหรือการลงโทษด้วยการตีเนี่ยนะครับเกิดขึ้นน้อยมากในเรือนจำนะครับนะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับเราไม่เห็นบ่อยๆนะครับนะ เพราะอะไรครับเพราะว่าการตีด้วยไม้กองเนี่ยถือว่ารุนแรงมากนะครับนะเป็นความผิดที่ ถือว่ารุนแรงนะครับส่วนมากจะใช้ตีกับ ใช้ลงโทษนะครับกับนักโทษที่มีความผิดนะอย่างเช่นทะเลาะวิวาทนะครับนะก่อความรำคาญนะครับสร้างเรื่องสร้างราวนะครับรบกวนผู้อื่นนะครับเป็นอันธพาลนะครับเขาก็จะลงโทษด้วยการตีนะครับนะ การลงโทษในเรือนจำนะมันมีหลากหลายนะครับนะ ตั้งแต่ทำทันบนนะครับนะ พักชั้นนะครับนะ ลดชั้นนะครับนะหรือว่างดเยี่ยมญาตินะครับขังนะครับตี นะครับนะ การตีด้วยไม้ก๊องเนี่ยนะครับก็คือ ความรุนแรงของการตีเนี่ยนะครับเป็นรองจากแค่การขังนะผมมองอย่างนั้นเลยนะครับนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เรามาพูดถึงลักษณะของไม้ก๊องนะครับนะเพราะว่าการตีคือโดยทั่วไปเนี่ยเขาใช้กระบองตีนะครับกระบองประจำตัวเนี่ยตีเนี่ย นะมันก็จะเป็นแนวแต่ทายามันหายนะครับนะทายาแก้ฟกช้ำดำเขียวเนี่ยมันหายนะครับทายาหม่องทายาอะไรเงี้ยมันหายนะครับแต่ไม้ก๊องเนี่ยนะมันเป็นการลงโทษที่มีผลระยะยาวผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับที่มีผลระยะยาวลักษณะของไม้ก๊องเนี่ย นะครับจะเป็นด้ามนะครับด้ามเนี่ยแล้วแต่ที่นะไม่ได้จำกัดนะครับบางที่เป็นไม้บางที่เป็นพลาสติกบางที่เป็นเหล็กด้วยซ้ำไปนะครับนะเป็นด้ามนะครับนะด้ามยาวประมาณ ศอกหนึ่งนะประมาณ 50-60 เซนนะครับแล้วปลายของด้ามไม้เนี่ยนะครับนะจะพันด้วยผ้านะครับพันด้วยผ้านะลักษณะเป็นเหมือนลูกตุ้มนะครับกลมๆนะครับแล้วก็ใช้เทปกาวพันนะบางที่นะครับบางที่เนี่ยไม่ได้ใช้เทปกาวด้วยนะครับใช้เป็นเชือกถัก นะครับลักษณะเหมือนไม้ตีค้องใหญ่ๆตามวัดนะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับ คุณเคยเห็นไม้ตีกองเพลไหมครับนะใครเคยไปวัดนะครับใครเคยเข้าวัดนะเวลาพระตีกองเพลลักษณะก็จะเหมือนไม้แบบนั้นนะครับนะหรือว่าตีค้องนะครับนะเป็นตุ้มนะครับนะพันด้วยผ้านะครับแล้วพันด้วยเทปกาวอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ผ้าเนี่ยมันมายออกเพื่อไม่ให้ผ้าเนี่ยมันหลุดออกนะครับเขาก็จะพันด้วยเทปกาวนะบางที่ทำแบบสวยงามเลยนะพันด้วยผ้าเสร็จแล้วก็ นะครับถักด้วยเชือกนะครับรัดไว้เป็นตุ้มเป็นก้อนนะครับวิธีการลงโทษของ การตีด้วยไม้ก๊องนี่นะครับก็คือนะครับส่วนมากนะครับไม่ยืนนะครับยืนมือกอดอกหรือไม่ก็ให้นอนราบกับพื้นนะครับเขาตีเต็มที่ไม่เกิน 3-4 ครั้งนะครับนะการลงโทษเนี่ยนะ การตีนี่จะหวดไปกลางหลังนะครับนะ ตีดังตุ๊บนะครับ ไม่มีรอยนะครับแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับไม่มีรอยนะแต่คนที่ถูกตีเนี่ยจะจุกนะครับจุกแน่นนะครับนะ เหมือนมันกระแทกนะครับเหมือนกระแทกนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากการตีนะครับนะ อวัยวะภายในเนี่ยจะเกิดการช้ำอักเสบนะครับนะ บางคนเนี่ยปอดฉีกปอดแตกนะครับนะบางคนเนี่ยโดนตี 3-4 ครั้งติดๆกันเนี่ยปอดฉีกปอดแตกทีนี้ผลระยะยาวมันคืออะไรครับ เนื่องจากการตีด้วยไม้กองเนี่ยนะครับนะมันทำให้อวัยวะภายในเนี่ยอักเสบนะอวัยวะภายในเนี่ยมีบาดแผลนะครับปอดเนี่ยได้รับ แรงกระแทกนะครับทำให้เกิดการฉีกขาดทำให้เกิดการ อักเสบนะครับนะ ทีนี้ในเรือนจำเนี่ยนะครับโรคที่เกิดขึ้นเยอะที่สุดในเรือนจำนั่นก็คือโรค นะ โรค หิดตะมอยนะครับโรคหิดนะครับนะ คันนะครับยุบยิบยุบยิบตามตัวนะครับ2นะครับนะวัณโรคนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า TB นี่แหละนะครับนะ วัณโรคนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า บรรยากาศภายในเรือนจำเนี่ยมันแออัดนะครับมันแออัดทุกคนก็อยู่รวมกันในห้องเล็กๆนะครับเวลาขึ้นนอนนะครับดังนั้นถ้าหากใครร่างกายไม่แข็งแรงถ้าหากใครสุขภาพไม่ดีเนี่ยนะครับมันก็จะติดวัณโรคนะครับทีนี้ คนที่ถูกตีเนี่ยนะครับนะเมื่อปอดอักเสบเมื่อปอด นะ ฉีกนะหรือว่าปอดถูกทำลายเนี่ยนะครับนะมันก็จะทำให้ระบบหายใจเราเนี่ยนะครับผิดปกติ นะครับเวลาเราขึ้นไปในห้องนะครับหากมีเชื้อวัณโรคหากมีใครในห้องเนี่ยนะเป็นเชื้อเป็นวัณโรคอยู่เนี่ยเราก็จะ ติดนะครับติดวัณโรคนะครับบางคนออกจากเรือนจำมานะครับต้องมารักษาวัณโรคนะครับบางคนออกจากเรือนจำมา 4-5 เดือนก็เสียชีวิตเพราะวัณโรคนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าติดวัณโรคมาจากข้างใน นะครับติดวัณโรคมาจากเรือนจำนะครับ ถ้าเราเป็นคนร่างกายปกติเนี่ยนะครับร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันนะครับมี ความแข็งแรงนะครับร่างกายแข็งแรงปกติเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถป้องกันวัณโรคได้นะครับนะ วัณโรคก็ไม่สามารถที่จะมา ทำลายนะหรือว่ามาติดเราได้นะครับหากร่างกายเราแข็งแรงนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราโดนตีด้วยไม้ก๊องเนี่ยนะครับนะมันจะทำให้อวัยวะภายในเราอักเสบนะครับนะ โอกาสที่เราจะเป็นวัณโรคเนี่ยมันก็เลยสูงนะครับดังนั้นนะครับ คนที่อยู่ข้างในเรือนจำเนี่ยเขาจึงไม่ค่อยที่จะ พยายามนะครับที่จะไม่ทำตัวให้มีปัญหาหรือว่าถูกลงโทษด้วยการตีด้วยไม้ก๊องนะครับนะ ตีทีนี่แบบว่าลั่นเลยนะครับนะลั่นแดงเลยนะแล้วดังตุ๊บทีเดียวนี่คือแบบหลังแอ่นเลยนะครับนะแล้วส่วนมากเนี่ยนะถึงไม่เป็นวัณโรคนะครับนะก็ไออยู่หลายวันนะครับบางคนนี่ไอเป็นเลือดเลยนะครับนะนี่ก็คือลักษณะของการลงโทษนะครับถามว่าหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นความรุนแรงมันละเมิดสิทธิหรือว่าอะไรนะครับคือการลงโทษเนี่ยมันไม่ได้ลงโทษแบบเฮ้ยใคร ทำผิดจับมาตีใครทำผิดจับมาตีนะครับนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันไม่ใช่การลงโทษบ่อยๆนะครับมันต้องเป็นความผิดที่รุนแรงพอสมควรนะครับ นะ เขาเคยว่ากล่าวตักเตือนแล้วเขาเคยบอกแล้วนะครับไม่รับฟังนะครับห้ามก็ไม่ฟัง นะครับก่อปัญหาซ้ำซากอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะลงโทษด้วยการตีนะครับไม่ใช่ว่าอุ้ยใครทำผิดปุ๊บจับไปให้นายนายตีจับไปให้นายนายตีไม่ใช่นะครับนะ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับนะคือแบบคนต้องแบบสุดๆจริงๆนะครับ ใช้คำว่าสุดๆ คือแบบห้ามก็ไม่ฟังนะรั้นนะครับก่อปัญหาก่อเรื่องราวทะเลาะวิวาทนะครับนะลักเล็กขโมยน้อยซ้ำซากนะครับนะขังก็แล้วเตือนก็แล้วนะครับนะงดเยี่ยมญาติก็แล้วนะทำทุกวิถีทางก็แล้วนะครับ สุดท้ายเขาก็เลยต้องใช้วิธีการลงโทษด้วยการตีนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของไม้ก๊องนะครับนะหรือไอ้ก๊องนะครับนะสิ่งที่นักโทษนะครับกลัวกันนะครับนะเพราะว่ามันมีผลระยะยาวกับร่างกายนะครับนะบางคน ถูกตีนะครับ ออกจากคุกมาเป็นปี 2 ปีเนี่ยยังไม่หายไอเลยนะครับนะเป็นแบบพวกไอเรื้อรังนะครับปอดอักเสบเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะมันมีผลระยะยาวมากนะครับ ถ้าถูกตีด้วยไม้ก๊องนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับสำหรับ ไอ้ก๊องนะครับนะขอบคุณเพื่อนๆนะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณจริง ๆ นะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะใส่ร้ายผู้ใดผู้หนึ่งให้เกิด ความเสียหายนะครับนะเป็นเพียงการบอกเล่านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ อีกครั้งหนึ่งครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับผม